بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه الحمد لله เราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องชุกรขอบคุณอัลเลาะห์ตะอาลา ชุกรที่เราได้รับอิสลามที่เป็นศาสนาที่สมบูรณ์ศาสนาที่นำสู่ความปลอดภัยรอบพ้น ทั้งในโลกนี้โลกหน้า อิสลามเป็นศาสนาแห่งความเมตตา เพราะอัลลอฮฺตะอาลานั้น เป็นพระเจ้าผู้ทรงเมตตา อัลลอฮฺทรงเลือก พระนามอันวิจิตรของพระองค์นั้น ให้มุสลิมเริ่มต้นในการปฏิบัติงาน ในการ เริ่มต้นในสุเราะห์ฟาติฮะห์ในบางทัศนะก็เลือกเอาพระนามอันวิจิตร ในการเริ่มต้นซึ่งพระนามวิจิตรนี้ก็ใช้ คุณสมบัติคุณลักษณะของความเมตตา ที่กล่าวว่าบิสมิลลาห์อัลเราะห์มานอัลเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรง กรุณาปราณีผู้ทรงเมตตา ผู้แสดงว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตา และศาสนาที่อัลลอฮ์ประทานให้นั้นเป็นศาสนาความเมตตา ในสุเราะห์ฟาติฮะห์อายะห์ที่2และอายะห์ที่3ในบางทัศนะ อัลลอฮ์ก็มาอธิบายขยายความของ ร็อบบุลอาลามีน พระผู้อภิบาลสากล จักรวาลทั้งหมดนั้น ก็ใช้ คุณสมบัติคุณลักษณะที่อธิบายที่เป็น พระผู้อภิบาลผู้ทรง กรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาปราณีผู้ทรงเมตตา หลังจากอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม และเป็นซูเราะห์ที่เราต้องอ่านเป็นประจำสำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า17ครั้งซึ่งเป็นภาควาญิบ นั่นคือเพื่อระลึกว่า อัลลอฮ์ อิสลามนั้นเป็นศาสนาความเมตตา อัลลอฮ์ก็ได้แสดงถึงความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์มากมายเหลือเกิน ความเมตตาประการหนึ่งก็เป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์บังคับ ให้สรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นสิ่งมีชีวิต จะต้องเมตตาต่อสิ่งที่เขาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น เวลา ทารกน้อยอยู่ใน ครรภ์ของมารดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ อัลลอฮ์บังคับให้ แม่ จะต้องเมตตาต่อลูก ก็คือจะต้องให้อาหารต่อลูก ซึ่งเป็นลักษณะเป็นเลือดของแม่ อัลลอฮ์ได้เปลี่ยนเลือด นะ อยู่ระหว่าง มูลและเส้นเลือดมันก็ออกมาเป็นน้ำนม นะตอนแรกก็เป็นเลือดแท้ๆที่มาเลี้ยง ทารกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ ล้วน ถูกเลี้ยงทารกนั้นด้วยเลือดนั่นความเมตตาอัลลอฮ์บังคับจะเอาไม่เอาต้องมีความเมตตาต่อทารกน้อยที่กำลังจะเกิด เมื่อลูกออกมาแล้วในสภาพที่อ่อนแออัลลอฮ์ก็ทรงเมตตา เราจะเป็นลูกของมนุษย์ลูกของสัตว์ อัลลอฮ์ได้จำเพาะใส่ความเมตตาเข้าไปในหัวใจของผู้เป็นแม่ แล้วอัลลอฮ์ให้ความเมตตาเข้าไป นั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ทรงมีก็ประทานให้แก่มนุษย์ให้แก่มนุษย์ของพระองค์ เราจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็คือเอ็นดูเมตตา ลูกของเขาจะต้องให้นม สัตว์เราเห็นนะสัตว์ก็หวงแหนฮะสัตว์บางครั้งดุร้ายมากในการปกป้องลูกของเขาขณะที่ลูกยังเล็กที่ก็ยังให้นม อย่าเข้าใกล้ สัตว์สี่เท้าที่ให้นมกำลังให้นมลูกเพราะเขาหวงแหนความเมตตาที่เราให้แก่เขา นั่นความเมตตาเกินขนาดนับที่เราให้ สิ่งถูกสร้างทั้งหมดอัลลอฮ์ให้แม้กระทั่งหนอนที่อยู่ในหินอัลลอฮ์ก็ให้อาหารการกินเขาให้ความเมตตาของอัลลอฮ์ คนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ในคุณอัลลอฮ์ก็ให้ อาหารให้ปัจจัยยังชีพเขา นั่นคือความกรุณาปราณีที่อัลลอฮ์ให้ แต่ความเมตตาเฉพาะที่อัลลอฮ์สำหรับบ่าวของพระองค์นั้นอัลลอฮ์ก็ให้สิ่งแรงจูงใจ ให้ปัจจัยให้แสงสิ่งแรงจูงใจขึ้นมาบอกว่าสำหรับผู้เมตตาที่ภักดีต่อพระองค์ ที่ต่ออ้างของพระองค์อัลลอฮ์เตรียมสวรรค์ให้กับ คนเหล่านั้น ซึ่งจะเทียบไม่ได้กับดุนยาทั้งหมด อัลลอฮ์เตรียมให้สวรรค์มากกว่าเตรียมให้นรก ให้ความเมตตาของอัลลอฮ์ แค่คนเนี้ยจะทำความดีให้ผลบุญ เนี้ยจะทำบาป ไม่มีบาป เนี้ยจะทำบาป ละเลิกจากทำบาป ไม่ทำนะยังไม่ทำดีเนี้ยจะทำบาปแต่ไม่ทำอัลลอฮ์ให้ผลบุญให้ความเมตตาของอัลลอฮ์ให้โอกาสในการเข้าสวรรค์มากเลย เราอยู่เฉยๆมัสยิดเนี้ยแอติกัฟไม่ผลบุญ อัลลอฮ์ให้โอกาสต่อการเข้าสวรรค์มากเลย ความเมตตาตรงนี้เป็นแรงจูงใจและอัลลอฮ์ได้สร้างแบบอย่างของความเมตตา ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่อัลลอฮ์กล่าวตรัสในซูเราะห์อัลอันบิยาอายะห์ที่107ว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน และเราไม่ได้ส่งเจ้ามูฮัมหมัดก็คือส่งอิสลามนะ ยกเว้นเพื่อเป็นความเมตตาต่อ สรรพสิ่งทั้งหลาย ดังนั้นอัลลอฮ์ส่งนบีมูฮัมมัดส่งอิสลามส่งพวกเราทุกคนที่เป็นมุสลิมนั้นเพื่อให้ความเมตตา ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ยิน สรรพสิ่งทั้งหลายที่เป็นมัคคุทั้งหมดเลยที่เราจะให้ความเมตตา แต่ถามว่าทำไมปรากฏการณ์ปัจจุบันนั้น ทำให้เขามองว่าอิสลามเป็นศาสนาแห่งก่อการร้าย ศาสนาแห่งความรุนแรงไม่ใช่ศาสนาความเมตตา ประการที่หนึ่งก็คืออาจจะเนื่องมาจากมุสลิมเองที่ไม่ได้ เอาหลักการมาใช้อย่างแท้จริงไม่ได้ปฏิบัติกับหลักของความเมตตาปราณี ประการที่สองก็อาจจะเนื่องมาจากการใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เห็นภาพลักษณ์ว่าหลักการอิสลามสวยงามแต่ว่าปรากฏการณ์การปฏิบัติของมุสลิมไม่ได้สอดคล้องกับหลักการที่สอนนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งยกย่องนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่นำความเมตตามาปฏิบัติใช้และควรจะเป็นแบบอย่างพวกเราทุกคนที่อัลลอฮฺตรัสว่า ละกอดญาอะกุมรอซูลุนมินอันฟุซิกุมอาซีซุนอะลัยฮิมาอะนิตุมฮะรีซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนะรออูฟุรเราะฮีมในซูเราะห์เตาบะห์อายะห์ที่128อัลลอฮฺตรัสว่าแท้ที่จริง ได้มีอย่างสู่เจ้าทั้งหลายนั้นซึ่งศาสนทูตท่านหนึ่ง ที่ทรงรู้สึกทุกข์ร้อนลำบากทุกข์ร้อน กับความยากลำบากของพวกเจ้าทั้งหลาย นั่นคือความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้บรรดานบีให้รอซูลุลลอฮ์เห็นซอฮาบะห์เห็นคนศรัทธาน่ะทุกข์ร้อน ยากลำบากเขาทุกข์ร้อนด้วยความเมตตาอยากจะปลดปล่อย ความทุกข์ยากลำบากนั้น ฮาริสุนอะลัยกุมมีความมุ่งมั่นปรารถนา ที่อยากจะเห็นบรรดาซอฮาบะห์คนศรัทธานั้น มุสลิมทั้งหมดมนุษย์นั้น รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้รับเข้าสวรรค์ห่างไกลนรก นี่ความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้นบี ความศรัทธาให้นบีว่าให้นบีมีความเมตตาอยากปลดปล่อยเรื่องของดุนยา อยากคนเหล่านี้ได้รับสวรรค์รอดพ้นจากนรก นี่แหละควรจะเป็นกุดวะห์ควรจะเป็นอุสวะห์ควรจะเป็นแบบอย่างที่เราปฏิบัติ ในการนำความเมตตาก็คือเราในฐานะที่เป็นมุสลิมที่ยึดเอารอซูลุลลอฮ์เป็นแบบอย่างก็คือเข้าใจว่าอิสลามเป็นความเมตตาแล้วเราก็ต้องเมตตากับผู้อื่นก็คือเห็นคนทุกข์ยากลำบากเราเมตตาจะปลดปล่อยเขา เห็นเขาหลงทางเขาอยู่เป็นญะฮิลียะห์เขาไม่ปฏิบัติศาสนาอยากให้เขานั้นได้รับสวรรค์ของอัลลอฮ์รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือข้อสรุปจากการที่อิสลามเป็นแนวทางความเมตตาเราก็ต้องความเข้าใจในหลักการแล้วแสดงหลักการนั้นออกมาเป็นปรากฏการณ์ด้วยการปฏิบัติของเราจริงๆอินชาอัลลอฮ์อิสลามจะสูงส่งการดะวะห์ที่ดีที่สุดก็คือว่าด้วยการปฏิบัติของเราวะลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีมุฮัมมัดวะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเรากาตุฮ์